ทำปลาเผาไงทำสูตรอะ
บายบายไม่เล่นเหรอ
สายป้ามาเอารถหรือยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
บ้านถล่ม
พอใส่เบาน้ำหน่อย น้ำมันแรงไปเบาน้ำหน่อย เดี๋ยวเปียกเสื้อผ้า
ลืมส่งแล้ว ไมเคิลบีจอห์น
ใช้ได้แล้วเหรอ
แต่มันเขียนว่าต่อรถจริงๆจะดู เองทำดีๆ
อืมพ่อ หนูไม่ให้ดูแล้ว
เอา ดูนิดนึง
แม่บอกว่าพ่อจะไม่ให้ดูให้หนูดูแผลหนูไม่ให้ดูแล้ว หนูไม่ให้ดูแล้วพ่อ หนูเบื่อพ่อ
วาดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวพ่อให้ดู
อะไร
อ่ะ เอาวาดรูปให้เสร็จก่อนเดี๋ยวพ่อให้ดู
หน้าเหมือนอูฐเลย
เสร็จยัง
หน้าเหมือนอูฐ เองรีบไหม เราไม่เล่น เองรีบมาเล่นโปโล
ทำตัวไม่ได้
เล่นแบบ คิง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  เองไม่เชิงเลย
เอาก็เมื่อกี้ยังบอกเองไม่รีบ
ก็เองทำผิดเองเลย ฉันผิดเองเป็นฉัน ถ้าเธอรักฉันจริง เองเป็นไร
สวยมาก
อืม สวย เหมือนรูปปั้นในอียิปต์เลยที่มันจะนอนนะ
พูดอะเหรอ อ้าว
เสร็จแล้ว
ไม่มีขาเหรอ
แม่ค่ะบอกว่าเขาพูดเองดิ
อ่ะ
ฉันแบบว่า
<laughs> ตาดวงตามีดวงตาไหม
ไม่ตรงตาแล้วเนี่ย
เมาส์
ตรงตาเป็นแดดนี่นั่นเลย
โน้ตอ่ะ
แต่น้องเนี่ยเขียนตอนอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะโอเค
เขียนเล็กๆฉันเขียน
ขาขอขาด้วย เสร็จแล้วเหรอ มีขาไหม
โอ้ที่เราเขียนคายมันติมันได้ใหญ่เกินไป
ไม่มี มีขาไหม
ไม่มีขาหรอกเขาเอาแฟดมานี่
<laughs> โอเคโอเค ไม่มีขา
น้องไม่เขียนหัวใจ
อ่า
เอ้ยลืมกดเลยเห็นไหมเป็นเพราะเองคนเดียวแหละ
เออเองนั่นแหละเองเหมือนกันเรากดไม่ perfect เลย
แม่กดไม่ perfect
เอาวะ
เฮ้ย ไปเรื่อย วิว เอาไอ้นั่นมันไปไหนแล้วนะ
ได้เขียน
โอ้โหจะถึงทาง
โอเค
โอเค เสร็จแล้ว
จะแพ็กมาให้หนูสิ
อืม
โอเคพัชเจไอแพดมาให้หนู
ไม่ชอบด่านี้เลยไอ้นี่
อันนี้คือเคแต่พัชเจจะเอาไหนโอเคเด็กโนอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคได้มาเขียนแถวนี้
อันนี้โอเค อืมอ่าโอเค
โอเค เฮได้ไอแพดมาให้หนู